สวัสดีค่ะ ฉันที่ได้พบกับบันไดแห่งความหวังที่ชื่อว่าอะโทมี่และทำธุรกิจอย่างมีความสุข ชารอนโรดมาสเตอร์ชินจินฮีค่ะ ฉันรู้จักกับอะโทมี่ได้ยังไง และมาถึงวันนี้ได้ด้วยวิสัยทัศน์ไหน ฉันจะเริ่มเล่าเรื่องราวของฉันให้ฟังนะคะ หลังจากที่ฉันได้เจอกับอะโทมี่ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปยังไงเหรอคะ ก่อนที่จะพบกับอะโทมี่ธุรกิจของสามีฉันค่อยๆแย่ลง เราเลยต้องย้ายจากบ้านหลังใหญ่ไปอยู่บ้านหลังเล็ก ที่รักคะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราตั้งใจเก็บเงินแล้วค่อยย้ายไปอยู่บ้านดีๆกัน แม้ฉันจะพูดแบบนี้ไป แต่ความจริงไม่เป็นแบบนั้นเลย ในตอนนั้นฉันมีลูกอายุ5 ขวบค่ะ ลูกฉันยังเล็กมาก ก็เลยไม่สามารถทำงานเต็มเวลาได้ ฉันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อนามัยประจำแผนกทันตกรรมค่ะ ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น ฉันทั้งทำงานและเลี้ยงลูกไปด้วย ใช้ชีวิตอย่างขยันมากค่ะ แล้วโรงพยาบาลที่ฉันทำเป็นโรงพยาบาลที่คนไข้เยอะตลอด ต้องวิ่งไปนู่นนี่ทั้งวันเลยค่ะ ทำงานไม่มีเวลาพักเลยละค่ะ ตอนที่ทำงานก็ตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ ก็เกิดเรื่องที่ปวดใจมากค่ะ ไม่รู้เพราะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า อยู่ๆฉันก็แท้งค่ะ ร่างกายก็เหนื่อย แล้วต้องเศร้าที่ต้องเสียลูกไปอีก ในเวลาที่ลำบากใจมากๆ คุณครูอนุบาลของลูกฉันก็ได้ยื่นเฮโมฮิมที่เขาพกมาในกระเป๋าให้ฉัน บอกว่าอันนี้ดีมากเลย ลองทานให้ได้นะคะ เฮโมฮิม1 ซองนั้นที่คุณครูอนุบาลให้ฉันมา ได้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของฉันเลยล่ะค่ะ ด้วยอาชีพหมอฟันที่ต้องก้มลงตรวจพื้นที่เล็กๆ จะต้องก้มโก่งคอทำงานอยู่เสมอค่ะ แล้วยิ่งตอนนั้นที่ฉันต้องเสียลูกไปทำให้สภาพร่างกายยิ่งแย่ลงไปอีกค่ะ อาจจะด้วยเหตุผลนั้นทำให้ฉันต้องเหนื่อยเพลียทุกวันเลยล่ะค่ะ แต่พอได้ทานเฮโมฮิมก่อนไปทำงานแล้ว ฉันรู้สึกเพลียน้อยกว่าวันที่ไม่ได้ทานเยอะเลยค่ะ ฉันก็เลยคิดอยากจะทานอีกค่ะ หลังจากที่ฉันสั่งเฮโมฮิมทานอย่างสม่ำเสมอ มันก็ช่วยควบคุมดูแลสภาพร่างกายของฉันให้ดีขึ้นเลยล่ะค่ะ และความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับอะโทมี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ หลังจากรู้ถึงประสิทธิภาพของเฮโมฮิม ฉันก็ได้ลองใช้สินค้าตัวอื่นไปเรื่อยๆ พอเป็นแบบนั้นคะแนนฉันก็ถูกสะสมไป แล้ววันหนึ่งเงินสด 2,000 บาทก็เข้าบัญชีของฉันค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาซื้อสินค้าในห้าง เราอาจจะได้บัตรสมนาคุณ 300-600 บาทมา แต่นี่เราซื้อสินค้าจำเป็นในมาร์ทแต่กลับได้เงินสดกลับมาเป็นหลักพัน ฉันรู้สึกแปลกใจมาก มันรู้สึกเหมือนฉันได้โบนัสเลยล่ะค่ะ ฉันจำได้ว่า หลังจากได้เงินนั้น ฉันก็เอาไปจ่ายค่าเรียนเทควันโดให้ลูกค่ะ ตอนที่ฉันพอใจในสินค้าและกำลังใช้อยู่ คุณครูอนุบาลที่ตอนนี้กลายเป็นสปอนเซอร์ของฉันแล้ว บอกว่าจะมีงาน Success 2 วัน 1 คืน ให้พาลูกมาชมดอกไม้ มาเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างค่ะ ฉันก็เลยพาลูกๆไปด้วยความคิดว่าจะไปปิกนิก เมื่อเข้าไปในหอบรรยาย มีคนเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ละคนมีสีหน้าที่สดใส ฉันยังประทับใจจนถึงวันนี้เลยล่ะค่ะ ฉันได้ฟังการบรรยายชีวิตที่สมดุลของท่านประธานที่นั่นค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวใหม่มากที่ฉันไม่เคยได้ยินที่โรงเรียนที่บ้านหรือที่ไหนเลย การบรรยายนั้นเปลี่ยนแนวคิดของฉันไปโดยสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ ท่านประธานบอกว่า เวลาไม่มีความหวัง ความหวังสุดท้ายคือการมีความหวังค่ะ แล้วท่านก็พูดอย่างจริงจังเลยว่า คุณผู้หญิงได้โปรดอย่าเขียนรายรับรายจ่าย อย่าจ่ายตามรายรับ แต่ให้คิดก่อนว่าเราจำเป็นต้องใช้เท่าไหร่ แล้วให้หางานที่สามารถหาเงินได้เท่าจำนวนนั้น ท่านพูดแบบนี้ค่ะ และประธานยังพูดอีกว่าการกระจายสินค้านั้นไม่มีอะไรมากมาย ถ้าสินค้าดีและถูกผู้บริโภคจะกรูเข้ามาเองค่ะ ฉันคนที่ช้อปปิ้งสินค้าดีและราคาคุ้มเป็นปกติอยู่แล้ว ทำให้ฉันเห็นด้วยกับคำที่ท่านประธานพูดมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากฟังการบรรยายแล้วกลับมา ฉันก็คิดว่างานทันตะที่ฉันทำอยู่จะสามารถรับผิดชอบชีวิตหลังเกษียณของฉันได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป 5 ปี 10 ปีข้างหน้า ฉันจะเป็นแม่ที่ช่วยให้ลูกทำสิ่งที่ต้องการได้ไหม ฉันก็กังวลกับอนาคตขึ้นมาค่ะ แม้หลังจากวันที่เข้างานสัมมนา กลับบ้านมาฉันก็ยังนั่งดูการบรรยายของท่านประธานใน YouTube อย่างจดจ่อ แล้ววันหนึ่ง ฉันก็คิดขึ้นมาว่าถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้ก็คงมีชีวิตแบบเดิมๆต่อไป แล้วฉันก็ประกาศกับสามีฉันค่ะ ที่รักคะ เราย้ายบ้านกัน แล้วสามีฉันก็ทำตาโตเลยค่ะ แล้วมองฉันด้วยหน้าตางงๆว่าฉันเป็นอะไร ค่าครองชีพก็แพงขึ้น ค่าบ้านก็สูงขึ้น จะมารวบรวมเงินซื้อบ้านอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องคิดก่อนว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วให้หางานที่สามารถสร้างรายได้เท่าจำนวนนั้น ตามการบรรยายที่ท่านประธานสอน ฉันก็เลยปรึกษากับสามี แล้วก็ย้ายคอนโดเลยค่ะ แล้วฉันก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะหาเงินจากธุรกิจอะโทมี่ไปผ่อนจ่ายคอนโดค่ะ ฉันทำ2งานควบคู่กันไปกับงานทันตะ สุดท้ายฉันก็ออกมาทำธุรกิจเต็มตัวค่ะ ทุกคนคิดว่างานที่ทุกคนทำอยู่ตอนนี้จะสามารถรับผิดชอบชีวิตหลังเกษียณของคุณได้ไหมคะ คนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่ต้องลำบากทางเศรษฐกิจเพราะโคโรนา -19 แล้วก็คนที่เป็นพนักงานบริษัทที่ต้องลำบากกันทั่วหน้า เมื่อเศรษฐกิจตกต่ำสิ่งแรกที่ทำคือการลดจำนวนแรงงานค่ะ คลื่นยักษ์แห่งวิกฤตเศรษฐกิจลูกใหญ่ก็ส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลที่ฉันทำงานอยู่เช่นกันค่ะ ระหว่างที่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนร่วมงานที่เก่า เขาบอกว่าโรงพยาบาลมีกำหนดการจะปิดอีกไม่นาน เมื่อฟังเพื่อนร่วมงานพูดว่าช่วงนี้พักไปก่อนแล้วค่อยๆหางานใหม่ดู ฉันฟังแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดใจมากเลยล่ะค่ะ แต่อะโทมี่นั้นทำแล้วไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาไล่เราออก เพราะบริษัทอะโทมี่นั้นให้เราสามารถทำธุรกิจ shopping mall ส่วนตัวโดยไม่ต้องใช้เงินทุน ฉันคิดว่าการที่ฉันได้พบกับอะโทมี่นี้เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆค่ะ สินค้าอะโทมี่ที่คนจำนวนมากบริโภค คนที่มาทำธุรกิจก็หลากหลายเช่นกันค่ะ นักธุรกิจที่ฉันพบระหว่างการทำธุรกิจนั้น แต่ละคนมีอาชีพที่แตกต่างและหลากหลายกันมาก อายุก็มีตั้งแต่ 20 ถึง 70 หลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วอะโทมี่ก็ทำงานกับคนแต่ละประเทศที่มีสีผิวงดงามที่ต่างกัน และเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้ฉันที่เป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาและไม่เคยมีประสบการณ์ขายตรงมาก่อน หรือเด็กวัย 20 ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อน หรือจะเป็นคนมีอายุวัย 70 ไม่ว่าใครก็สามารถสำเร็จได้ค่ะ พอทำธุรกิจอะโทมี่ไปแบบนั้น ธุรกิจไม่ใช่ความฝันของฉันคนเดียว แต่เป็นความฝันของครอบครัวฉันด้วย รวมถึงความฝันของคนที่ทำงานร่วมกับฉัน นี่เป็นธุรกิจที่จะทำฝันของทุกคนให้เป็นจริงได้ แม่สามีของฉันอายุก็ 74 ปีแล้วค่ะ แต่ท่านก็ทำธุรกิจร่วมกับฉันค่ะ ตอนแรกท่านมาห้ามเพราะเห็นลูกสะใภ้จะทำธุรกิจขายตรง แต่สุขภาพร่างกายของแม่สามีก็ดีขึ้นมากเพราะเฮโมฮิมที่ฉันแนะนำ ฉันจึงรู้สึกได้ถึงประสิทธิภาพของธุรกิจอะโทมี่แล้วก็ยังสร้างฝันให้ใหญ่ขึ้นในอะโทมี่ไปกับฉันด้วยค่ะ และเพราะฉันมีตำแหน่งที่สูงกว่าแม่สามี ถ้าฉันบอกว่าจะช่วยทำอาหารตอนเทศกาล ท่านจะพูดว่าท่านชารอนโรสค่ะนั่งเฉยๆเลยค่ะ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงขำขันทำให้ในบ้านเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ หลังจากทำธุรกิจอะโทมี่แล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ยิ่งดีขึ้นเลยค่ะ ก่อนทำธุรกิจลูกชายอายุ 5 ขวบ ตอนนี้ก็ 10 ขวบไปแล้วค่ะ ฉันวางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศกับลูกด้วยโปรโมชั่นทริป แต่น่าเสียดายที่ทริปต้องเลื่อนไปเพราะโคโรนา แต่กลับมีภารกิจใหม่ให้ฉันแทนค่ะ ไม่นานมานี้ลูกฉันบอกว่าอยากเลี้ยงสุนัขในบ้านที่มีลานหน้าบ้าน หลังจากแท้งไปเราก็ยังไม่มีลูกคนที่สอง ลูกชายเลยต้องอยู่คนเดียวอย่างเหงาๆซองจุนลูก แม่จะคลอดน้องคนที่สองให้ไม่ได้ แต่แม่จะทำให้ลูกได้เลี้ยงสุนัขในบ้านหลังใหญ่ที่มีลานบ้านให้ได้นะ ฉันอยากทำความฝันของเขาให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ ครอบครัวของเรากลับมามีสุขภาพดีอีกครั้งเพราะอาโทมี่แล้วก็สามารถมีฝันได้อีกทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ ระหว่างที่ฉันทำธุรกิจอะโทมี่ฝันที่ฉันได้มาคือการเป็นคนรวยนิสัยดีค่ะ ฉันรู้สึกประทับใจกับคำพูดของ Imperial Master ลีฮเยจองที่อยากจะเป็นเมล็ดของดอกแดนดีไลออนให้กับคนรุ่นต่อไป ฉันก็อยากจะช่วยเด็กๆที่ป่วยและแบ่งปันสิ่งที่ฉันมีให้กับคนอื่น ฉันอยากเป็นคนที่เท่แบบนั้นค่ะ ดังนั้นฉันจึงอยากไปเที่ยวทริปเรือครูซรอบโลกกับ partner และทำกิจกรรมแบ่งปันไปพร้อมๆกัน รำลึกถึงความทรงจำบนดาดฟ้าเรือไปด้วยกัน บรรยายวิสัยทัศน์อะโทมี่ไปทั่วโลก ฉันอยากจะสร้างชุมชนอะโทมี่ที่จะแบ่งปันแบบนี้ไปด้วยกันตลอดค่ะ ลูกชายพอเห็นฉันทำแบบนี้ เขาก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมการแบ่งปันไปด้วยค่ะ ฝันของลูกชายฉันคือ creator ค่ะ ลูกชายฉันบอกว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จและหาเงินได้เยอะ เขาจะแบ่งปันการเงินให้กับเด็กๆที่ลำบาก และอยากสร้างบ้านให้พวกเขาด้วย ฉันอยากจะ support ความฝันของลูกให้ปังๆ ให้ฝันเป็นจริงไปเลยค่ะ ด้วยอาโทมี่ ฉันคนที่ไม่เคยบรรยายหรือจัดงานสัมมนา ก็ได้พบกับความสามารถของตัวเอง เหมือนได้ค้นพบด้านใหม่ของตัวเองเลยค่ะ ฉันก็อยากให้ทุกคนใช้บันไดแห่งความหวังที่ชื่อว่าอาโทมี่นี้ ตามหาความสามารถหรือความฝันที่หล่นหายไป และได้เป็นพ่อกับแม่ที่สนับสนุนความฝันของลูกได้อย่างเต็มที่เหมือนฉันนะคะ และต่อจากนี้ 5 ปี 10 ปี ฉันปรารถนาอย่างยิ่งให้ทุกคนมีอิสระทางการเงิน อิสระทางเวลา อิสระทางแรงงาน และได้ใช้ชีวิตอย่างสมดุลกันนะคะ ทุกคนคะ ขอให้ตั้งใจฟังคลาสที่เหลือใน AB Course นี้ และลองเป็นพ่อแม่สุดเท่ให้กับลูกของเราดูนะคะ และขอปรบมือดังๆ ให้กับทุกคนที่มีความกล้า และมาฟังการบรรยายนี้อยู่ตอนนี้ ฉันขอจบการบรรยายวิสัยทัศน์ลงแต่เพียงเท่านี้ ฉัน ชารอนโรดมาสเตอร์ ชินจินฮีค่ะ ขอบคุณค่ะ